สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะคุยเรื่อง Tesla แล้วก็ Supercharger version 3 โอเค มันอาจจะไม่ได้สำคัญมากสำหรับคน Thai เพราะว่าที่เมือง Thai ไม่มี Tesla แล้วก็ไม่มี Supercharger แต่ว่าวันหนึ่งในอนาคตมันอาจจะมีนะ แล้วก็ผมก็ว่าอันนี้มันน่าสนใจ แล้วก็อาจจะมีบางคนที่ในช่องนี้ที่อยากจะรู้เรื่อง Tesla นะ โอเคเดือนเมษานะ เพื่อนของผมอะพาวเวลเขาทดลองคันนี้นะ Model 3 Performance ไปชาร์จที่ Supercharger version 3 แล้วก็ว่าตอนนั้นนะผมก็ว่ามันโอเคมันก็ชาร์จเร็วนะ มันชาร์จ100 250 กิโลวัตต์แต่ว่ามันลดความเร็วเร็วไปหน่อยนั่นนะแล้วเนี่ยอันนี้นะผมมีGoogle Sheet ใช่ <laughs> เดี๋ยวผมน่าจะใส่ใน description นะลิงก์ไปหาเนี่ยเพราะว่าผมก็มีทุกอย่างนะตอนทดลองขับระยะทางหรือว่าวัดเสียง หรือว่าทำอะไรทุกอย่าง 1,000 กิโลเมตร challenge นะมันอยู่ในนั้นหมดเลยนะใครอยากจะดูอยากจะใช้ copy ใช้ไปทำอะไรก็ได้เลย ผมไม่มี copyright อะไรหรอก แล้วก็เนี่ยผมได้เทียบกับModel 3 ที่ชาร์จที่อเมริกาตั้งนานแล้วตอนเขาเพิ่งจะประกาศว่ามีSupercharger version 3 แล้วก็เขาเปิดให้คนลองชาร์จนะก็มีคนหนึ่งชาร์จ แล้วก็ทำวิดีโอแล้วผมก็เอาเบอร์อันนั้นเข้ามาใส่ในนี้ว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหน แล้วก็เทียบกับ MC Hammer ตอนปีที่แล้วมันตอนชาร์จที่ Ionity แต่ว่า Ionity นี่มันไม่ใช่เป็น 250 กิโลวัตต์เนี่ยเส้นสีแดงเนี่ยมันจะขึ้นไปนิดหน่อยแล้วมันก็อยู่ข้างล่างนี่เพราะว่ากระแสมันจะไม่เกิน500 แอมป์นะแต่ว่าของ Tesla นี่มันไปเกินมันเป็นเกือบ 700 แอมป์และ 670 แอมป์ประมาณนั้นนะแล้วก็อันนี้นะคือMC Hammer ตอนชาร์จเดือนเมษาแล้วก็อันนี้นะเป็นเดือนอะไรยูนมิถุนาใช่ไหมเดือนมิถุนาเนี่ยเพิ่งจะชาร์จตอนไม่กี่วันแล้วก่อน แล้วก็วันวันเดียวกันนะผมก็ทดลอง Model 3 อีกคันหนึ่งนะคันนั้นก็อายุพอๆกันนะเกือบประมาณ1ปีนะแล้วก็ขับได้ 60,000 กิโลเมตรก็คล้ายกับ Model กับคล้ายๆกับ MC Hammer นะ แต่ว่าคันนั้นอ่ะได้ DC Fast Charge น้อยกว่าของ MC Hammer นะ แล้วก็เนี่ยก็คงจะเห็นท่าทางว่า Model 3คันนั้นนะมันได้ 250 กิโลวัตต์จนถึง 24%เลยสูงกว่าทุกคันอื่นเลยนะแต่ว่าที่จริงมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นเกี่ยวกับว่าคันนี้มันเริ่มชาร์จที่ 7%นะ แล้วก็คันนี้ที่อเมริกามันเริ่มชาร์จที่ 2%ถ้าเราเริ่มชาร์จเร็วหน่อยอะเช้าหน่อยนั่นอะมันก็จะได้ 250 กิโลวัตต์ไม่นาน มันเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะรับ 250 กิโลวัตต์ประมาณ 25%มั้ง หรือว่าประมาณนั้นอะเกือบ 30%น่ะใช่ถ้าเราเริ่มสายกว่านั้นเราก็จะได้ 250 กิโลวัตต์นานกว่านั้นนิดหน่อยประมาณนั้นน่ะ แต่ว่าถ้าเช็คดูเนี่ยนะ ถ้าเราเทียบ 2 คันนี้นะ ที่มันคล้ายๆกันนะ มันหลายครั้งนะมันคัน MC Hammer มันจะชาร์จช้ากว่า แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่ง อันนี้อ่ะ มอเตอร์ไซค์มีคันหนึ่งมันลดความเร็ว แล้วก็ MC Hammer ก็ชาร์จเร็วกว่า ที่จริงถ้าจะให้ดูดีนะดูอันกราฟนี่นะมันง่ายกว่าเนี่ยอันนี้มอเตอร์ไซค์มีคันหนึ่งนั่นนะสีอะไรเนี่ยสีมรกตมั้งแล้วก็อันนี้สีม่วง MC Hammer นะเส้นสีม่วงอยู่นี่นะแล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเนี่ยมันชาร์จเร็วมากเลยเนี่ยแล้วก็มันลดความเร็วช้ากว่าคันอื่น แต่ว่าอยู่ดีๆ ประมาณ 40%เนี่ยนะมันลดความเร็วเยอะเลยเนี่ย แล้วก็ หลังจากนั้นมันก็ขึ้นไปอีก แล้วก็ไปตามเส้นอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เส้นอื่นเนี่ยมันจะอยู่เท่ากันเนี่ยนะนอกจากอันนี้นะที่เป็น MC Hammer ตอนเดือนเมษาไม่รู้ทำไมมันชาร์จช้า มันเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นเกี่ยวกับอากาศข้างนอกก็ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมก็อยากจะรู้หน่อยว่าโอเคถ้าเทียบกับ เมื่อก่อนนะหลังจาก ผมชาร์จที่นั่นนะหรือว่าที่เราเช็คเดือนเมษานะผมก็ได้ขับแล้วก็ได้ซื้อประจอดแล้วก็ไปโน่นไปนี่อะไรนะก็แปลว่าแบตเตอรี่มันก็ยังเสื่อมอีกนิดหน่อยนะแต่ว่าทำไมอยู่ดีๆมันชาร์จเร็วกว่าเมื่อก่อนนั่นนะก็ไม่รู้นะแต่ก็ดีนะว่ามันชาร์จเร็วกว่าตั้งเยอะเลยนะถ้าเราเทียบกันเนี่ยนะเนี่ยที่ 64% ตอนนั้นนี่ได้ 85% ตอนนี้กลายเป็นเอ้ยไม่ใช่ 85 85 กิโลวัตต์ตอนนี้มันรับ 100 กิโลวัตต์เลยเนี่ยมันก็แปลว่ามันรับ ไฟตั้งเร็วกว่าตั้งเยอะเลยนะ กว่าเมื่อก่อนนะแล้วก็ ผมก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราเทียบกันเนี่ยชาร์จนะมันจะเป็นยังไงอ่ะ Cowabunga <laughs> อันนี้นะมันเทียบตั้ง 3 คันเลยเนี่ย แล้วก็เนี่ยลองเช็คดูนะ อุณหภูมิข้างนอกเนี่ยมันอยู่ที่ 5% ตอนเดือนเมษาแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 20 22ถึง25 องศาแล้วก็แปลว่ามันอุ่นกว่าตั้งเยอะเลยนะแต่ว่าที่จริงที่มันสำคัญนะคือ อุณหภูมิของแบตเตอรี่อ่ะมันอยู่พอๆกันนะมันอยู่ที่ 48เนี่ยเกือบ 50 องศานะที่จริงถ้าอย่างนั้นนี่อุณหภูมิข้างนอกมันก็ไม่น่าจะสำคัญเลยนะมันจะหนาวแค่ไหนขอให้แบตเตอรี่มันร้อนน่ะนะให้ประมาณนั้นนะแล้วก็ตอนนี้นะใช่ทุกคันมันก็เริ่มลดความเร็วแล้วแต่ว่า ตอนนี้อ่ะ โมเดล3กลางนั่นน่ะมันก็ยังชาร์จเร็วเร็วกว่าอันอื่นนะถ้าเทียบกับ โมเดล MC Hammer ที่เดือนเมษายนน่ะนั่นช้าเลย แต่ว่าสังเกตนะเนี่ยว่าอุณหภูมิของโมเดล3กลางนั่นน่ะมันขึ้นเยอะมากเลยนะ เนี่ย60 กว่าองศาเลยผมไม่เคยเห็นร้อนขนาดนั้นนะ MC Hammer เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ 57ถึง59 องศานะ แล้วแต่ว่ามันเป็นหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนอ่ะมันจะไม่เกิน 60 องศา แต่ว่าอันนี้ครั้งแรกเลยผมเห็นมันเกิน 60 องศา นี่มันอาจจะเป็นเพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกมันเป็น 25 องศา มันก็ร้อนนะถ้าเป็นถือว่านอร์เวย์ แล้วก็ตอนนี้นะ ทุกคันมันก็เริ่มชาร์จช้าลงแล้ว แต่ว่าเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่า โมเดล3เนี่ยนะ ว่า MC Hammer ตอนนี้อ่ะมันชาร์จเร็วกว่าเมื่อก่อน และอันนี้อ่ะผมก็งงเลยว่ามันเป็นทำไมมันเป็นเกี่ยวกับ อากาศข้างนอก หรือว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ ผมสงสัยว่ามันอาจจะเป็นซอฟต์แวร์นะว่า Tesla ตอนแรกเขาก็ต้องเปิด unlock 250 กิโลวัตต์ที่ยุโรป แต่ว่าเขาอาจจะ แบบยังไม่ปล่อยให้มันชาร์จเต็มที่รอสักพักหนึ่งเช็คดูว่าตอนคนเขาเริ่มชาร์จ แล้วก็ถ้ามันโอเคแล้วเขาก็เปิดที่เหลือเหมือนให้มันชาร์จเร็วเท่าที่อเมริกา อันนี้ก็ไม่รู้นะก็เราไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงก็แค่สงสัยนะ แต่ว่า โอเค คันไหนจะชาร์จเสร็จนะ Model 3 อีกคันหนึ่งหรือว่า MC Hammer เพราะว่าบางที MC Hammer ก็ชาร์จเร็วกว่า Model 3 อีกคันหนึ่งนะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า Model 3เอ้ย MC Hammer นะแบตเตอรี่มันเสื่อมมากกว่า Model 3 นะ ผมได้เช็คดูนะมันเป็นModel 3 คันนั้นอ่ะ มันเสื่อมแค่ 4%แต่ว่ารถของผมนี่มันเสื่อม 6%นะ มันต่างกันประมาณ 1.5 กิโลวัตต์ hour ก็แปลว่า 81%ที่ MC Hammer มันเทียบกับ 81%ที่ Model 3 ไม่ได้ มันต้องเป็นประมาณ 80 82 อะไรประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ ที่จริง voltage เนี่ย voltage ของ MC Hammer มันจะอยู่สูงกว่าModel 3 อีกคันหนึ่งนิดหน่อย เพราะฉะนั้นอ่ะก็เพราะว่าแบตเตอรี่ตอนมันเสื่อมเขาก็จะ เปลี่ยนปรับให้ 100%มันก็ต้องเป็นจาก0ถึง 100%แต่ว่าที่จริง voltage มันสูงกว่านั้นนะเพราะว่ามันแบตเตอรี่มันเสื่อมแล้วอะแต่ว่าคันไหนมันจะเสร็จก่อนเนี่ย ก็ไม่รู้นะ อันเนี้ยใกล้มากเลยนะเนี่ย มันผมก็ว่าดีใจดีใจเนาะตอนเห็นนี่ว่ามันชาร์จพอๆกันเลยนะMC Hammer ที่ได้ชาร์จเยอะเยอะ DC Fast Charge มันก็ยังชาร์จแบบ เร็วยังไม่ค่อยช้ากว่า ถ้าเราเทียบกับ April เดือนเมษาเดือนเมษานี่มันโอ้โหมันโคตรช้าเลยผมผิดหวังมากเลยอะแต่ว่าตอนนี้นะคันไหนจะเสร็จก่อนนะโอเค Model 3ข้างกลางนั้นเสร็จก่อนนะ 90%แต่ว่า MC Hammer เสร็จทีหลังแค่ 20 วินาทีนะ ใกล้มากเลยอ่ะ แต่ว่าถ้าเรากะเราก็ต้องอย่าลืมนะว่าที่จริง Model MC Hammer มันเสื่อม 1.5 กิโลวัตต์ hour โอเค ถ้าเราไป อีกนิดหน่อยก็แปลว่ามันน่าจะต่างกันแค่ 1-2 นาทีนะประมาณนั้นนะ มันอาจจะเป็นใช่สัก 2 นาทีมั้ง ก็แปลว่าโอเค 2 นาทีนี้ก็ไม่ค่อยแย่มากนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับเดือนเมษานั่นนะอันนั้นนี่ ใช้เวลานานมากเลยเนี่ยป่านนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ก็สรุปแล้วผมก็ไม่รู้นะว่า มันทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันเป็นเกี่ยวกับอากาศ หรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ แล้ววันหนึ่งถ้า Model 3 ไปเมือง Thai นี่ ก็ผมก็คงจะคิดว่ามันคงไม่มีปัญหาชาร์จช้าอะไรหรอก เพราะว่าที่เมือง Thai นี่มันยังไงมันก็อุ่นอยู่แล้วนะอาจจะ 22 องศานี่อาจจะหนาวนะใช่ไหม แล้วผมก็คิดว่ายังไงมันก็คงไม่ชาร์จช้าเกี่ยวกับแบตเตอรี่เย็นหรอกที่นี่นี่โดยเฉพาะหน้าหนาวนะ บางทีถ้าเรา ขับไม่ไกลนะแบตเตอรี่เย็นนะเราไม่ได้100กิโลวัตต์นะเราจะได้50กิโลวัตต์นะประมาณนั้นนะแต่ว่าที่เมือง Thai นี่มันน่าจะเร็ว แทบจะตลอดนะประมาณนั้นนะ โอเค ก็ดีมั้งใช่ตอนแรกผมก็ยังผิดหวังเลยตอนเห็นตอนเดือนเมษายนนะว่าโอ้มันชาร์จช้าแล้วก็แบบ ไม่น่าจะ DC fast charge เยอะเลย แต่ว่าตอนนี้นี่ก็โอเคดีดีขึ้น แต่ว่าผมก็ยังเห็นท่าทางเนี่ยว่าถ้าเรา DC fast charge เยอะนะ มันอาจจะทำให้DC fast charge ต่อไปมันเริ่ม ช้าลง มันไม่ใช่ใช่ max speed หรือว่าสมมุติว่าเป็น MG ใช่ไหม คุณก็คงจะได้ 80 กิโลวัตต์หรือว่าเท่าไหร่นะ 75 กิโลวัตต์ต่อไป แต่ว่ามันอาจจะเริ่มลดความเร็ว ช้าเร็วกว่าเดิมนั่นนะตอนแบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อม เพราะฉะนั้นนะผมก็เคยแนะนำหลายครั้งแล้วว่า ถ้าคุณไม่ต้องการ DC fast charge ก็อย่า fast charge ชาร์จที่บ้านหรือว่าชาร์จที่ห้างที่ไหนที่มันเป็น AC อ่ะมันจะทำให้รักษาแบตเตอรี่ดีกว่า DC fast charge สำหรับผม ผมขับไปทุกที่ไป test ไปทำอะไร ผมเลือกไม่ได้ ผมต้อง DC fast charge แต่ว่าถ้าคุณไม่ต้องก็ อย่าทำเลยได้ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เขาก็บากันใหม่ สวัสดีครับ